รถเนี่ยมันก็เหมือนบ้านเนาะไม่ว่าเราจะเหนื่อยหรืออะไรเราอยู่ในรถมันมีความปลอดภัย
ทุกวันนี้ใช้รถก็ขับไปทำงานพาครอบครัวออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่มีรถก็คงเดินทางลำบากครับ
เลือกเติมน้ำมันที่ Esso นะครับ เพราะว่า Supreme Plus เนี่ยแหละครับ
ทาง Diesel Plus ของ Esso ตลอดเลยครับพี่ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะสะอาด
ตลอดเส้นทางการเดินทางเนี่ย Esso Supreme Plus ก็ทำให้ผมมั่นใจในคุณภาพของตัวน้ำมัน
ก็ดีครับปกป้องเครื่องยนต์ผมก็ใช้มา 5 ปียังไม่พังเลยฮะ
ก็ตอนไปออกรถเขาบอกว่าใช้ตัวนี้แล้วมันรักษาเครื่องยนต์ดี
ถามว่ามันแพงกว่าแต่ระยะทางที่วิ่งได้แล้วก็การรักษาหัวฉีดของรถอย่างเงี้ยมันก็คุ้มอะ
น้ำมันดีก็คงทำให้เครื่องยนต์สะอาดใช้ได้อีกนานๆนะครับ
ถนอมเครื่องยนต์ลดการสึกกร่อนของเครื่องยนต์ได้นะ
คือพี่อาจจะไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะแต่พี่คิดว่ามันลื่นขึ้นอ่ะ
มันจะยืดระยะทางวิ่งได้ไกลกว่า
สมรรถนะหรือว่าเครื่องยนต์นะครับเวลาอัตราเร่งมันตอบสนองเราได้ดีครับ
เวลาที่จะแซงเรามีความมั่นใจว่าเราแซงแล้วเราแซงพ้นความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้น
เพราะว่ามันคุณภาพมันดีครับเถ้าแก่ก็ชอบ Esso
ก็แสดงว่าดีใช่ไหมโอ้ดีใจเลยเพราะเติมมาตลอดเลย 7-8 ปีเนี่ย